สวัสดีครับกับผมโอพุทเกมเมอร์วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Paragon ซึ่งเกมนี้ยังอยู่ในช่วง closed beta อยู่ แต่ผมได้รับโค้ดมาก็เลยจะนำภาพบางส่วนของเกมนี้มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ และจะอธิบายไปด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โดยส่วนแรกที่ผมจะมาพูดถึงนั้นก็คือโหมดของการเล่นและระบบของการเลือกตัวละครนะครับ โหมดของการเล่นตอนนี้มีอยู่ สาม โหมดก็คือ Player versus Player Co-op versus เอ ไอ และ Solo versus เอ ไอ ครับ รูปแบบการเลือกฮีโร่ในเกมนี้จะเป็นระบบ Drafting Pick นะครับ เป็นระบบที่ให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนั้นผลัดกันเลือกฮีโร่ภายในเวลาที่กำหนด แถมยังมีฟีเจอร์ในการเลือกบอกเพื่อนว่าเราจะเล่นตำแหน่งไหน และจะไปเลนไหนครับ เอช ยู ดี ของเกมนี้จะมีแผนที่อยู่ขวาบน ถัดออกมาจะเป็นเวลา และซ้ายบนจะเป็นสถิติของตัวเรา ซ้ายล่างจะเป็นการ์ด ต่อมาก็จะเป็นเลือด การ์ด power และ อี เอ็กซ์ พี สุดท้ายก็จะเป็นสกิลอยู่ขวาล่างครับ การควบคุมในเกมนี้ก็จะใช้ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการควบคุมทิศทาง สกิลจะใช้ Q E R และคลิกขวา ส่วนการโจมตีจะใช้คลิกซ้ายนะครับ การโจมตีนั้นจำเป็นต้องได้ระยะนะครับ ถ้าไม่ได้ระยะก็จะไม่โดนเลย สังเกตได้จากวงกลมตรงกลาง ถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่ ถือว่าอยู่ในระยะของเรา และที่สำคัญที่สุด นอกจากจะต้องอยู่ในระยะแล้วก็ต้องเล็งให้โดน เพราะถ้าเล็งไม่โดน ยังไงก็ไม่โดน และนี่คือหน้าต่างการซื้อการ์ดของเกมนี้นะครับ โดยตอนแรกจะมี deck ให้เราเลือก ส่วนจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราเลือก และที่เราสร้างขึ้นมาเองด้วยครับ พอเรากดเข้ามาก็จะมีการให้เลือกต่างๆมากมาย ตามสไตล์ที่เราเลือกไว้นะครับ โดยพอเราซื้อการ์ดมันจะบวก stat ทางด้านขวาของเรานะครับ เลเวลของเกมนี้จะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ ระหว่างเลเวลตัวเราและเลเวลการ์ด power โดยเลเวลตัวเรานั้นจะสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า แต่การ์ด power นั้นสูงสุดตั้ง หกสิบ เลยทีเดียว ส่วนสุดท้ายของคลิปก็จะเป็นการโชว์แอนิเมชันของเกมนี้ โดยส่วนตัวผมชอบอยู่สองอย่างก็คือการวาร์ปและการใช้ ulti โดยการวาร์ปเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวเลยนะครับ ไม่มีเหมือนกันเลย และ ulti นั้นก็จะเป็นท่าอะไรที่พิเศษแอนิเมชันอลังการมาก เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมติดใจเกมนี้เลยนะ หวังว่าคลิปนี้จะให้ความสนุกและประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ปังปัง